หนึ่งแดงแดงหนึ่งหนึ่งสายฟรีวันที่ สองร้อยยี่สิบแปด ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยนะหลังสงกรานต์กีกี้กลับมาแล้วโอ้โหเพิ่งรู้สึกว่าไม่ได้ทำคลิปไปแป๊บเดียวแต่มันหายไป สิบสาม วัน หยุดยาวเทศกาลสงกรานต์สงกรานต์วะสงกรานต์โทษทีฮะน้องชายนะครับแต่ว่าเราก็ยังมีไลฟ์สดอยู่ใน TikTok นะไลฟ์เล่น อาร์ โอ วี ไลฟ์คุยทั่วไปนะครับตอนนี้กลับมาทำคลิปแล้วจากคำเรียกร้องของใครหลายคนอยากจะทำยาวๆนะถ้าไม่ติดเทศกาลอะไรก็จัดไปที่แบบเบิ่มๆนะคือลือนะครับในช่วงนี้เนี่ยก็จะมีบ่อล่อ U-turn return กลับมาแล้วก็มีอาวุธสามดาวเฉพาะนะครับดวงตาของบ่อล่อมาให้สุ่มกันด้วยในวันที่ ยี่สิบ ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับใครสุ่มก็สุ่มนะเกกี้ปล่อยข้ามเอาคอของมันอย่างเดียวนะครับแล้วก็มาดูกันว่าอัปเดตมีอะไรบ้างในวันนี้เราไม่ได้มาตั้ง สิบสาม วันน่ะเราอยู่ในอันดับที่ สามสิบสาม ของเซิร์ฟเวอร์ก็ถือว่าไม่ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะอันดับจะอยู่ที่ประมาณนี้แล้วพลังรบเนี่ยจะอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านเป็นสายฟรีเติมศูนย์นะครับย้ำว่าเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ไม่ได้เติมแม้แต่บาทเดียวถึงแม้จะโดนคนยัดตังมาให้ก็ตามนะมีคนเติมเงินมาให้ผู้หวังดีประสงค์ร้ายเติมมาให้หนึ่งแบงค์เขียวแต่เราก็ไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเนี่ยยังเป็นสายฟรีเติมศูนย์ตึงๆกันน้องชายแต่ที่อันดับมันไม่ได้ติด top อะไรเนี่ยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยห้าสิบห้า ต้องยอมรับว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่คนเล่นเยอะมากที่สุดนะน้องชายนะคนไทยเยอะมากครับพี่เลยเลือกที่จะลงเซิร์ฟเวอร์นี้แล้วก็เล่นได้ยาวๆเพราะว่าการที่เล่นเกมนี้แล้วไม่มีใครอยู่ในเซิร์ฟเวอร์เลยโคตรเหงา สุดท้ายจบด้วยอะไรย้ายเซิร์ฟไปเซิร์ฟใหม่ๆนะครับส่วนคนที่ถามว่าพี่กี้มี plan จะไปเซิร์ฟเวอร์ใหม่หรือเปล่าผมอยากเล่นกับพี่ครับเดี๋ยวรอติดตามอัปเดตนะน้องถ้าช่วงไหนว่างก็จะไปลงเซิร์ฟเวอร์ใหม่ก็แล้วกันเนาะแต่ ห้าห้าห้า นี้ไม่ทิ้งเพราะว่าเราเล่นมาถึงเลเวลนี้แล้วอะเลเวลหนึ่งร้อยหนึ่ง damage เหียน โอ้โห อี พี อยู่ที่ สามพันห้าร้อย อีกประมาณ สอง อาทิตย์ถึงจะอัพเป็น หนึ่งร้อยสอง ไม่เคยเล่นนานเท่านี้มาก่อนนะก็ถือว่าสนุกพอใช้ได้นะครับเข้ามาบ้างไม่เข้ามาบ้างนะ <laughs> จะเข้ามาบ่อยขึ้นนะครับตัวละครที่ใช้ยังเป็นทีมตามเดิมเลยนะเป็นบ่อล่อ ยู อาร์ กระบองเหล็ก ยู อาร์ เอ้า ล็อกอินซ้อนแล้วล็อกอินก็นานหัวจะปวด โอ้ย กว่าจะเข้าได้อะเน็ตกระจอกเน็ตไก่แจ้ โดนล็อกอินซ้อนโดนแฮ็ก ไอ ดี อีกแล้วบางเนี่ย กำลังตรวจสอบเวอร์ชันเกมโอ้คุณพระคุณเจ้า มันบังเอิญอะไรเช่นนี้เข้าไปใหม่อีกรอบนึงอ่ะ จะไม่ให้คิดให้พี่แก้ตัวบ้างเหรอนะขอเข้าก่อนดิน้องชายทำคลิปโย แล้วดูมันนานเนี่ย โหลดเร็วๆหน่อยโหลดโคตรนานเลยกว่าจะเข้าได้อะ น้ำตาจะไหลอยากจะร้องไห้เป็นภาษาสแกนดิเนเวีย ลืมไปว่าเราไม่รู้ภาษานั้น โอ้ยดูดิมันไม่โหลดเลยไซตามะ แกวิ่งวันละสิบกิโลจริงหรือเปล่าเดี๋ยววิ่งค้างไปแล้วต้องทักบอกกายว่าพี่เข้าทำคลิปอยู่วันนี้มันทำคลิปเช้าหน่อยครับเป็นวันหยุดเนาะ ตอนเย็นอาจจะไม่ค่อยว่างก็ทำคลิปไว้ก่อนเลยแล้วกันฝากดูด้วยกันเด้อคนดูคนดูอยากอัปเดตนักใช่ไหมโหลดนานจริงโว้ย มาสักทีโอ้โหก็จะเข้าได้โคตรนาน แทบท้อแทบถอยถึงไหนแล้วล่ะมาดูนี่แล้วกันหมุนวงล้อวันนี้เอาเพชรห้าครั้งอีกเช่นเคยมีคนถามพี่ในไลฟ์สดว่าพี่กี้ทำไงถึงจะดองเพชรได้ทันตั๋วดำตั๋วอาวุธล่ะครับบอกเลยว่าใช้ให้มันน้อยๆแล้วหมุนกงล้อเนี่ยเอาเพชรห้าอันไปเลยใช้น้อยๆที่ว่านั่นก็คือเวลามันจะมีให้เราซื้อช็อกโกแลต เนี่ยที่เรากดซื้อช็อกโกแลตในแต่ละวันเนี่ยกดแค่ห้าสิบหนึ่งครั้งพอแล้วก็ถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมอะไรกระป๋องม่วงอ่ะกระป๋องม่วงกดแค่ครั้งเดียวก็พอใช้น้อยที่สุดแล้วก็พลังอะไรอย่าไปรีมากอย่าไปเล่นมากนะครับให้วิธีการอดทนรอด่านต่างๆเนี่ยพี่จะบอกให้ไอ้ด่านพวกเนี้ยถ้าเกิดเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ๆใช่ไหมเราจะรีบตะบี้ตะบันลงกันเพื่อเอาตราแต่พอหลังๆครับเปิดมาสองร้อยยี่สิบแปดวันอย่างตอนเนี้ยตราแม่งล้น ตาล้นเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเสียเพชรไปกดมันมากหนึ่งร้อยยี่สิบ สามร้อยหกสิบเพื่อจะเร่งดาวในวันแรกๆนะครับแต่วันแรกๆอาจจะต้องเร่งนั่นแหละเพราะว่ามีกิจกรรมที่จะเอาของม่วงจากฮีโร่เอ็กปีศาจใช่ไหมแต่ไม่ต้องเร่งเยอะขนาดนั้นเนี่ยหลังๆมันมันเหลือมันเหลือเฟือนะว่าแล้วก็อัปเดตเลยแล้วกันตอนนี้เป็นยังไงกันบ้างเนี่ยกระบองเหล็กพลังอยู่ที่แปดล้าน ซุยริวสิบล้านเฮ้ยกระบองเหล็กเราเริ่มโหดแล้วว่าคนดูเดี๋ยวมาดูหน่อยดิโอ้โหเล่นตั้งนานแม่งเมื่อไหร่จะห้าดาวเนี่ย อยากจะร้องไห้เมื่อไหร่จะห้าดาวครับอีกนานเลยเนี่ยอีกประมาณสองเดือนนะครับคิงจะมาก่อนนะเพราะว่า ตัวต่อไป ยู อาร์ ที่พี่จะเอานะก็คือ King ยู อาร์ จะเอามาแทนราชาน่านฟ้าและ King เนี่ยเป็นตัวที่ combo กับเมทัลแบทได้ด้วยนะเมทัลแบทตอนนี้มาดูเลือดก่อนเลือดยิ่งเยอะยิ่งดีห้าล้านแปด เลือดน้อยจังวะ อย่างนี้ตายสถานเดียวอะโอ้โหเลือดน้อยไก่แจ้ คนอื่นทำไมเลือดเยอะขนาดนั้นตีโคตรโหดเลยแล้วมาดูกันว่าตั๋วมีเท่าไหร่ตั๋วดำมีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตั๋วดำนะครับเดี๋ยวเรารอต้นเดือนอีกสามสิบหกใบ มีปะวะ ต้นเดือนสามสิบหกใบจากคิงมาใช่ไหมเรามีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ขาดอีกสามใบแล้วดูก่อนนี้ว่าเราซื้อหมดยังอะ ตั๋วดำซื้อหมดแล้วเหรอ เฮ้ย ตั๋วดำซื้อหมดแล้วเหรอต้องรอกิจกรรมกิจกรรมต้นเดือนน่ะน่าจะได้อยู่นะฮะเฉียดเฉียดเลยเนี่ยเกือบไม่ได้คิงเหมือนกันนะตั๋วดำไม่พอถ้าลุ้นออกก่อนนี่ก็ลุ้นเหนื่อยเหมือนกัน <laughs> อ่าลุ้นให้พร้อมกันแล้วกันฮะแต่ส่วนตั๋วอาวุธพี่กดไปยัง ตัวอาวุธตัวอาวุธดูล็อกล็อกไหนตรงนี้นี่นี่ล็อกนี้อ่าโอเคตัวอาวุธยังไม่ได้กดนะหกใบเดือนนี้ต้องกดด้วยต้องเสียประมาณ สามพัน กว่าเพชรนะครับก็พอตัวอาวุธบวกหกใบเราก็จะมีเท่าไหร่ ห้าสิบบวกหกเป็นห้าสิบหกไม่พอ เราต้องการเจ็ดสิบใบ เพื่อ เอาอาวุธของคิงไม่แน่ใจพอไหมอ่ะเดือนนี้หกเดือนหน้าอีกหกเป็นสิบสองเป็นหกสิบสอง หกสิบสองแล้วมีกิจกรรมอีกแปดใบไม่พอว่ะต้องรออาวุธคิง return อ่ะโอ้เสียดายนะดองดองไม่ทันจริงๆนะครับโอ้เซ็งว่ะไประบายอารมณ์กับคนดีกว่าคนในช่องนี่มันช่างน่าระบายอารมณ์ซะจริงมาดูซิว่ากระบองเหล็กของเราตอนนี้โหดหรือยังพร้อมไฟท้าสู้หรือยังเจอกับใครดีลุงเฮงเนก้า ลุงเฮงนาก้าโอ้โหซุยริวห้าดาวอย่าไปสู้เขาเลยซุยริวลูกรักเอาพลังเท่าไหร่ดูดิ ซุยริวลูกรักพลังอยู่ที่สิบล้านโอ้โห ของแดงเต็มตัวเลยลองสู้ดูไหม มาซุยริวลูกรักเหรอรักขนาดไหนฮะกีกี้ผู้นี้จะสั่งสอนให้รู้สำนึกกันซะบ้างว่ากลับมาทำคลิปแล้วมันจะเฉิดฉายขนาดโดนเปิดก่อนอีกแล้ว โอ้ยโดนเปิดก่อนนี่ แบบรัวหมัดรัวแยบอะบอกเลยแทบไม่ได้ออกแทบไม่ได้เล่นนะโดนไปก่อนแล้วโบรอสของกีกี้ผู้นี้แล้วก็มาแล้วครับกระบองเหล็กไล่โจมตีแบบตึงตึงโดนไปสิบเอ็ด What ไล่โจมตีสิบเอ็ดล้านแล้วก็หมัดปืนกลยางยืดไปอีกยังไม่มีใครนอนครับชุนหลีขอตีบ้างดิแต่เขาก็ไล่โจมตีมาแล้วครับเตะโดยเกรวินใจเกเรแล้วก็รัวหมัดปืนกลยางยืดเกรวินนี่สตันอีกมั้งเนี่ยแล้วก็โอ้โหโดนกาโร่แปดสิบหกล้านอย่างแรงโดนฝังสี่เงาเข้าไปก่อนดิตายไปซะเจ้าเกียวรอสเกียวโรสแล้วก็โดนไล่โจมตีมานี่คือการต่อสู้แล้วจริงโดนโอ้โหรัวยับเลยว่ะขอฉันเล่นบ้างได้ไหมขอฉันออกขอฉันเล่นบ้างกระบองเหล็กกีกี้กระบองเหล็กกีกี้ได้เฉิดฉายเลือดหกหลอดแล้วยังไงโดนไว้บ้ามโอ้โหไม่ย่อท่อสองตัวโอ้โหขอหมัดปืนกลยางยืดปิดเกมเขาหน่อยดิหมัดปืนกลยางยืดตึงหนึ่งเนืดตึงเนืดตึงเนืดโดนไปสามเป้าหมายอีกทีนึงตึงเนืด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 โอ้ยยังไม่ตายแถวหลังแล้วก็ทำยังไงครับโดนเลยครับหมัดซุยริ้วปืนกลใส่กีกี้บ้าง